นนะให้เจ้ารวยลื่นล้นลูลาเป็นเศรษฐีให้เจ้ามีทรัพย์สินเงิน
สาธุ
สาธุ
ทองหลั่งมาบ่มีอันให้เจ้าสุขขี่มันเสมอมันเกี้ยไหมให้เจ้าสุขสดใสสาบสาหอดปีนาสุคนเด้อ
สาธุครับสาธุ
เด้อเด้อ
สา
สาธุครับ
สวงสาเด้ อกะยมเจ้าเศร้าสาเด้อผู้ไก่ป่วย ถูกสาเด้อผู้สื่อหวย
เออ
สาเด้ อผู้เพิ่นขาศิลาแล้วนะผู้สู่คนนั่นละนานะสันทายโย
สา
สาธุครับสาธุเด้อครับ
ธุ
ส่วนก็อย่าฝ่าวดีบ่ดีก็อย่าฝ่าวยองมันสิเป็นลองคองคือขี่นกพิราบนี่เด้อ <laughs> นกเขาบ่ได้มันสิซ้ำเพิ่นเอาสิไปทางใด
ครับ
เจ้าคือว่าลาสิไปไส
กสิลงไปข้างใต้นี่แหละ
เอาติเออเจ้ากลับ
ครับผม
ครับสาธุ
เจริญพรขอบคุณครับ
ครับ ครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ